ดีจ้า มาอีกแล้ว ต้องผญาแม่กตพ่อท่องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องพระเวสสันดร ตอน มหาราชกัณฑ์ที่ 11เนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ฟังกันของมหาราชผมจะได้ประกาศให้แจ้งกิจจา แต่สภามานาจูงกลุ่มมันยางในทางไกลระหว่าง16โยชน์พอดี พากันหาสาลี่เขี้ยเขาผูกแก่กันหาให้หาแม่พออยากกินนม จนว่าพาม ส้มพามตีเทิงโคแต่ออกจากแก้วโกวงกุฎคีรีพามบ่ได้ปานีกรุณาเหลือเหตุ ตีต่อหน้าพระเวทเทิงดาประจานเห็นว่าเพิ่นให้ท่านทำเอาเต็มมัก โหแขนหบคักๆเอาแสนำเบิดแห้งจนว่าเลือดไหลแดงพ่อปานน้ำคัง พากันให้ย่อยยังน้ำก้นต่อพาม ตีนกระพองเหยียบน้ำหลังกระพองถือกแส แขนกระถือกพามแจจนล่าวินไว้พามกระหักเอาไว้ ตีหลังให้ยาง บ่มีพักยักยางพ่อให้มีแห้งตั้งแต่เศร้าหอดแรงพาดงพาเราตีนกระพงกระเนอยางเหยาะหย่องตำสลุดหินกองลมลงเลียดลัง พามยังเอาไม้ทางตีเติมกุมมารบ่เมตตาสงสารป่านี้จักหน่อย ห้องหาแม่มาซอยเหลียวหลังนำทางบ่เห็นหมาที่นางแลนมาจักเทีย หรือแม่บิดแม่เบียสั่งลูกหรือใดจึงให้พามจังไล่ผูกตียี่ยำ พ่อจะหอดย่ำคำพามจึงพาเศร้า เอาทั้งเส้นเขี้ยเขาผูกแขนสองอ่อนเกี่ยวกกไม้ไว้ก่อนขันแหนนทั้งสอง ส่วนว่าโตเจ้าของเถาพามสู้สุกขึ้นไปนอนหกหกเทิงงาไปย่าง พ่อตะยานเสือข้างเสือสิงห้องหำ ผูกกุมารไว้ตำพามขึ้นนอนเทิงยานแต่เสือเอาถึงยอดไปย่างเดียว ที่เกี่ยวพวกเทวดาให้ตามย่ำรักษากุมมารบ่ห่างคนหนึ่งแปลงรูปร่างให้คือเวสสันตาคนหนึ่งคือมารดามาที่มาหอด มาแก่มัดแก่ถอดจากสองบุตรตามาที่อุ้มกันหากินนมไฮซอ ส่วนพระเวทผู้พออุ้มเอาซาลีเป่าน้ำห้อยแสตีถ้าอยาหายปวดกับทั้งเป่าทั้งนวดจนทั่วกายา ส่วนว่านั่งกันหาแม่เพื่อนยาใส่ บนมันแตกมันไข่เก็บปวดเลยหายอาบน้ำให้สบายหวีผมจมนังมีแนวกินหลายอย่างยกให้เสวยกินแล้วนอนหลับเสยจนแจ้งสว่าง เทวดากะหางหนีจากกุมมารเอาเขี้ยไม้ผูกขันไว้ดีคือเก่า พามกระลูกหลายเราเหลียวซองลงมา เห็นสาลี่กันหาดีใจห่มห่มผูกให้นอนทั้งลุมปานย่ำรักษาพ่อแต่แกงลงมาจังลงกกไม้พายเอาถงเขาไทยจากต้นย่างสูงลงมาแล้วกระจุงอุ้มม่านใหญ่ยางเป็นจังสี่กระสร้าง15ขึ้นนอน จนมาหอดตอนหนทางสองแง่เส้นหนึ่งมาตั้งแต่กรุงศรีส้นไส้ อีกเส้นหนึ่งนั่นไปเมืองกะลิงกะลาดพระมโนอุบาทเลยหลงหนทาง ว่าสิได้เห็นนางอมิตตาเมียรักพามกบจำคักงาไม่ตัวนอนปลายหนึ่งสี่ไปนครเมืองกะลิงกะลาดนึกว่าบ่ได้พลาดเมื่อเอินเดินจร พามเลยขึ้นพักนอนเทิงต้นไม้ใหญ่โพกุมารสักไซต้นไม้ย่างสูงจักว่าเรียกหรือโยงเห็นเจาะสองอ่อนเทวดาซุ่มกรนำเบิงดูแลมาเอายาใส่แผลอาบน้ำป้อนเขา นำรักษาอยู่เฝ้ากันหาซาลีตะวันขึ้นจึงหนีทุกวันบ่ขาด เพื่อนนั้นเทวราชได้เป็นงาสีขางามันสีไปทลาเมืองกะลิงกะลาดปีนไปปราสาทกรุงศรีส้นไส้พามกบสงสัยว่าโตจำแน่ บัดนี้พระอินทร์แกงาไม่กลับหลังให้ตะพามลงทางเข้าไปเมืองยา พระมโนบทาลงจากฝ่ายย่างเอาเท้ากับนางกุมารทั้งโควาสิพาไปอยู่อวดอ้างเมียงาม พ่อดีเท่าตะพามลงทางตะเลิดจูงกุมารเดินเบิดเข้ากรุงสีพีพากันหาซาลีเข้าไปเมืองยา พระมโนบทาจนหอดบุรีก้าวถึงเจ้าสีพีส้นไส้คนปู ขึ้นนั่นนอนหลับอยู่ฝันแปลกเหลือเกินว่าหมอหนึ่งได้เดินเข้ามาปราสาท กิริยาองอาจดุร้ายน่ากลัวเมื่อมันถือดอกบัวนำมาสองดอก ดอกหนึ่งพ่วมสิออกเป็นกินปฐมดอกหนึ่งพ่วมสิจุ่มบ่ท่านไขกาบ ยกถวายพระบาทองค์ศรีส้นไส้ เลยเอาหนมาถ้วยบอกตามเลขเศษว่าพี่น้องไก่เขตจะขึ้นสู่ศาลาเป็นที่ญาติวงศาขององค์พระบาทจะกลับขึ้นปราสาทเมืองไงสิพี่ ในวันนี้ต้องมีมาถึงคักแน่เถามหนคนแก่ย่อมให้ถวายหัว ถ้าบ่แม่นหรือตัวปากข้อบ่ว่าเมื่อนี้เพิ่นตั้งทาค่อยญาติวงนั่งอยู่นอกพระโลงกับหมู่อำนาจ หน่อยหนึ่งพระมโนราชจูงกันหาซาลี เอาในกรุงสิพี่รีบมาเฝ้าฟังเพิ่นก็เลยรีบสั่งให้เขามาหาถามถ้าพระมานากุมารน้อยอ่อนเจ้ามาแต่บอนหนแห่งใดน้อ พามก็บอกว่าขอมาจากพระเวทเพิ่นไปอยู่ในเขตวงกุฏคีรี ท้าวกันหาสาลีน่ะขอมาทั้งครู ว่าสิพาไปอยู่ในถาดผมเอง เจ้าคือเว้าบ่เก่งไผขอคนใด ขอไผจังสิให้สร้างเว้าต่อพาม เอาเลยว่าให้ไปถามกุมารทั้งครู สีสันไส้คนปูก็เลยอวยถามหลาน แม่นพระเจ้าเขาท่านให้พามตีลาท้าวสาลีตอบว่าแม่นแล้วพระองค์ เพราะว่าอยู่ในดงเงินค้ำเบิดแจกเพิ่นจะเอาลูกแรกดวงโพธิญาณองค์พระเวทเพิ่นท่านให้พามเป็นทาส ตีราคาให้ขาดทั้งสองกันหาเพราะหมดวาสนาละบ่แม่นหลานปู เลยสิได้ไปอยู่ในทาสเถาพาม จนหัวใจหักหวามทั้งปูทั้งยาเพิ่นเลยถามหาคาสองของกุมารปูสิไทยเอาหลานไว้เบิดทั้งคู หลานก็เลยบอกปู่ค่าของกัณหา พอได้ตีราคางัวควายม้าเม็ง อย่างละร้อยทุกสิ่งทองพันตำลึงราคาของผมบ่ถึงค่าน้องดอก พระบิดาเพิ่นบอกพันตำลึงทองบ่มีเขามีของคือกัณหาดอก เพิ่นเลยจกเงินออกมาไถ่เอาหลานพร้อมทั้งของแจกทานให้พราหมณ์จนครบ พราหมณ์ก็ย่อมือนบรับเอาเงินคำเพิ่นก็เลยจัดนำสีพีสมโภช คล้ายกับปล่อยนักโทษออกจากตารางทับเป็นการสับห้างล้างความขมขื่น ให้มีใจสดชื่นกัณหาสาลีสุขวัญธรรมสีพีรดน้ำล้างบาตร เราเอามาเป็นหาบเป็ดไก่หมูควายเมื่อในเฒ่าพามรวยกินอย่างเต็มแบบมีแต่ของแสบๆสากคอของกิน เราก็ตักมาลิ้นให้พามเป็นหนวดที่ละขวดสองขวดจนเฒ่าพามเมา ยกมาให้บ่เศร้าต้มหมูต้มไก่เบิ่งเฒ่าพามยัดใส่ขี้โผเฮาหินสากมาพอของกินแดกลงตะพืด จนว่าเบ่งอึดๆลาบก้อยขนลงจนว่าท้องเฒ่าโพงไข่ทอกระสอบ คนเอาที่ละหอบมุมเข่าคงคอ ไฟถาดย่อยบ่พ่อเกิดดันลำบากจักสิออกทางปากจักสิออกทางคอ ดันขึ้นมาพ่อท้องพามแตกปุ ขี้กะไหลลุลุเหม็นกุมศาลาจนตะพามมานานอนตายอังลัง สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อสุขกายนี่ในมโนซอยเซินบ่ว่าวันหรือคืนให้สนุกคือคืนยืนมั่นหมื่นปีสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อ สาธุ